รายงานข่าวสุขภาวะภาคเหนือ สานใจสานพลัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและผู้ชมที่ติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุและโทรทัศน์สุขภาพแห่งชาติ ในรายการสานใจสานพลังภาคเหนือ สุนีบุญนานักข่าวสุขภาวะภาคเหนือรายงานค่ะ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรม Meet The Press เราจะสร้างภูมิคุ้มกันรองรับผลกระทบต่อสถานการณ์รอบตัวอย่างไร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายร่วมกับสื่อมวลชนในจังหวัดเชียงราย โดยสมาคมสื่อมวลชนและนักประชาสัมพันธ์เชียงราย จัดกิจกรรม Meet the Press เราจะสร้างภูมิคุ้มกันรองรับผลกระทบต่อสถานการณ์รอบตัวอย่างไร เมื่อบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องเฮอริทัส บอลรูม หนึ่ง โรงแรมเฮอริทัส ถนนพหลโยธิน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายในท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่กำลังปรับตัว และก็ร่วมมือขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดเชียงราย ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ อีกทั้งเร่งสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาสาธารณะที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชน ซึ่งก็มีหอการค้าจังหวัดเชียงราย สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภาคเหนือ สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็เข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้นะคะท่ามกลางสื่อมวลชนท้องถิ่นในจังหวัดเชียงราย ที่ให้ความสนใจเข้าร่วมรับฟังอย่างคับคั่งค่ะ ทางด้านนางสาวผกายมาศเวราก็ได้กล่าวถึงประเด็นการท่องเที่ยวชายแดนด้วยนะคะ และก็เขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งจังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่มีด่านพรมแดนสามแห่งค่ะ ก็อยู่ที่อำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของ และก็อำเภอแม่สาย แล้วก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีกับประเทศจีน บนพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีมาอย่างยาวนาน เสมือนพี่น้องทั้งด้านการค้าและก็การท่องเที่ยวนะคะ จากสถานการณ์สาธารณภัยที่เกิดขึ้น ก็ส่งผลให้การเดินเรือสินค้าของจีนต้องหยุดชะงัก ก็จึงอยากเชิญชวนคนไทยร่วมให้กำลังใจชาวจีนให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ และก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่รัฐบาลได้ปลดล็อกสินค้าหน้ากากอนามัย ให้สามารถส่งออกไปจำหน่ายในประเทศจีนได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทางด้านการแชร์ข่าวสารต่างๆทางสื่อออนไลน์โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ มีข่าวปลอมออกมาบ่อยมาก ก็เสนอให้รับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ค่ะ อย่างเช่นสาธารณสุขจังหวัด ก็เนื่องจากกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างประเทศส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวในจังหวัดเชียงราย ก็ให้ความสนใจกับการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็โดยภาพรวมของการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันปัญหาเศรษฐกิจส่งผลกระทบไปทั่วโลกประกอบกับสาธารณภัยต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกด้วยนะคะ ก็มีผลกระทบต่อประเทศไทยเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายจึงต้องกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศให้มากขึ้น อย่างเช่นสร้างกิจกรรมส่งเสริมการขาย การลดราคา สร้างเทศกาลใหม่ๆขึ้นมา เพิ่มจุดหมายใหม่ๆ กระตุ้นความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยค่ะ จากการยืนยันของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งผลยืนยันทางการแพทย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากปัญหาที่เกิดขึ้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคนจะร่วมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเชียงรายค่ะ ทางด้านนายแพทย์ภุชงค์ชื่นชม นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ได้กล่าวถึงการรับมือของธุรกิจบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม รถโดยสาร โดยจะต้องให้ความสำคัญกับการดูแลความสะอาดตามจุดสัมผัสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดลิฟต์ ห้องน้ำ ก็ให้มีความสะอาดอยู่เสมอค่ะ นอกจากนี้ต้องระวังตนเองไม่ให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ หรือว่าสถานการณ์เสี่ยงที่ติดเชื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินการคัดกรองคนเข้าเมืองตามจุดผ่านแดนต่างๆ อย่างเข้มข้นค่ะ แล้วก็เตรียมความพร้อมบุคลากรทางการแพทย์และก็อุปกรณ์ เพื่อรับมือหากเกิดเหตุการณ์วิกฤต ประชาชนจังหวัดเชียงรายรวมถึงนักท่องเที่ยวสามารถมั่นใจได้นะคะว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ครบรอบ หกสิบ ปี ก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวมากมาย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวเชียงรายจะต้องช่วยกันในการสร้างภาพลักษณ์ของจังหวัดเชียงราย ให้มีความปลอดภัย แล้วก็สามารถตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในการดำเนินการด้านป้องกันแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สุนีบุญอนันต์นักข่าวสุขภาวะภาคเหนือรายงาน สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังและก็ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟัง รายการจากสถานีวิทยุและโทรทัศน์สุขภาพแห่งชาติตลอดมานะคะ ขอให้มีความสุขและก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
รายงานข่าวสุขภาวะภาคเหนือ สานใจสานพลัง